สวัสดีครับ แวะมาส่งงานครับ ตัวนี้เป็นงานกระเป๋าทรง bi-fold wallet ครับ เป็นงาน custom ที่ลูกค้าเป็นผู้ออกแบบแล้วก็ส่งแบบมาให้ช่างนะครับ ตัวหนังลูกค้าเลือกเป็นหนัง Epson สีดำครับ งาน custom แบบนี้นะครับจะใช้เวลาในการทำงานนานกว่างานปกติทั่วไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องแกะแบบเขียนแบบแล้วก็สร้าง pattern ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นงานที่ตัวผมเองชอบมากๆนะครับสำหรับงาน custom ลักษณะแบบนี้ ใบนี้โจทย์ที่ลูกค้าให้มานะครับ คือช่องใส่บัตรจะ fix ไว้เลยว่าใส่บัตรแค่สี่ใบสี่ช่อง ช่องซิปใส่เหรียญหนึ่งช่องนะครับ ช่องธนบัตรสองช่องนะครับ โดยแปลงช่องคั่นบัตรด้านหน้านะครับ ให้สามารถใส่ธนบัตรได้นะครับ แล้วก็ช่องใส่ธนบัตรด้านหลังก็เป็นแบบปกติหนึ่งช่องนะครับ เพื่อลดความหนาของชิ้นงานลงนะครับ จะได้ให้ตัวงานไม่หนามากเกินไปนะครับ ถ้าตามแบบที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ที่ลูกค้าเขียนมาให้ก็คือด้านในจะมีช่องใส่บัตรสามช่องนะครับ ช่องซิปหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่บัตรด้านนอกอีกหนึ่งช่องนะครับ รวมกันเป็นสี่ช่องนะครับ ผมได้ทำการปรับ pattern นิดหนึ่งนะครับ ให้ช่องใส่บัตรเข้ามาอยู่ด้านในทั้งหมดเลยสี่ช่องนะครับ โดยช่องใส่บัตรสามช่องด้านซ้ายก็ยังคงความเหมือนเดิมที่ลูกค้าเขียนแบบไว้นะครับ แล้วก็มาเพิ่มช่องใส่บัตรอีกหนึ่งช่องที่อยู่ด้านเหนือช่องซิปนะครับ เพื่อให้ pattern ด้านซ้ายและด้านขวามีความเหมือนกันคล้ายกัน แล้วก็เกิดความสวยงามของชิ้นงานด้วยครับ ส่วนช่องธนบัตรก็ยังเหมือนเดิมนะครับสองช่องแบบตามที่ลูกค้าแจ้งไว้ครับ แต่ด้วยข้อจำกัดของหนัง Epson นะครับ คือตัวหนังจะมีลายกระจายทั่วทั้งแผ่นหนังนะครับ จะไม่สามารถปั๊มโลโก้ลงได้นะครับ คือถ้าปั๊มลงไปตัวโลโก้ก็จะไม่คมชัดนะครับ ผมเลยใช้หนังอิตาลีบูเทโลในหนึ่งตำแหน่งของ pattern นะครับ เพื่อเอาไว้ปั๊มโลโก้ให้เกิดความคมชัดและสวยงามขึ้นนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสั่งตัดงานเครื่องหนังไม่ว่าจะเป็นงานชนิดใดก็แล้วแต่นะครับ สามารถเขียนแบบหรือว่าแจ้งแบบมาพูดคุยปรึกษากับช่างได้ก่อนนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษากับทุกๆท่านนะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนมากๆ ขอบคุณมากๆครับ